และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะแม่เกดน้องเกลลี่แล้วก็น้องธันวาติดโควิดค่ะทุกคนและนี่นะคะ ก็เป็นยาที่แม่เกดได้รับมาจากทางโรงพยาบาลที่ไปรักษาน้องธันวานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเยอะมากเลยนะคะ น้องธันวาเนี่ยไข้ขึ้นสูงนะคะ ก็เลยได้ไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะ3วันนะคะ ทุกคนแล้วก็เช้าวันที่4นะคะ คุณหมอก็วิดีโอคอลโทรมาถามอาการนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวไม่ร้อนนะคะ ก็เลยได้กลับบ้านในวันที่4นะคะ ส่วนเกลลี่นะคะ พอรู้ว่าเป็นเนี่ยก็ไปรักษาตัวที่บ้านเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเอายาจากที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีให้ลงทะเบียนแล้วก็รอรับยาแล้วก็เช็คอาการนะคะ วัดความดันแล้วก็วัด
ใช่
ชีพจรใช่ไหมลูก
เกลลี่เนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ แค่ตัวร้อนเฉยๆค่ะ
ตัวร้อนวันแรกนะคะทุกคนไข้38นะคะ แต่ส่วนน้องธันวานะคะไข้40 กว่าเลยนะคะ
ไข้ 40 เลย
แล้วก็แม่เกดพยายามเช็ดตัวให้น้องธันวานะคะ ก็ไม่ยอมลงนะคะ ไข้ก็จะสูงอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ อาบน้ำแล้วทำอะไรแล้วก็ไม่ยอมลงนะคะ40กว่าเลยนะคะ ไข้แม่เกดก็เลยไปหาหมอเลย
ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มหายแล้ว
ใช่ ตอนนี้กักตัวมา7วันแล้ว แล้วก็รักษากินยากันครบหมดแล้วนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็รอเวลาที่จะออกนอกบ้านได้นะคะ อีก3วันแล้วก็จะออกบ้านได้แล้วนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนดูนะคะที่แม่เกดได้ของน้องธันวานะคะ ก็จะมีที่วัดความดันนะคะ วัดไข้นะคะ วัดชีพจรนะคะ แล้วก็ของคุณแม่ก็จะมียาพารานะ แม่ไม่ได้ยาฟาวีนะคะ แต่ว่าได้ยา ตามรักษาตามอาการนะคะ
มาอ้วน
ทุกคนจะเป็นยาพารายาแก้น้ำมูกนะคะ แล้วก็แก้หวัดแก้ไอเสมหะนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าใครเป็นโควิดนะคะ ต้องทำยังไงคะเกลลี่
ต้องกักตัวนะคะ แล้วก็ทานยาค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ ล้างมือบ่อยๆนะคะ
ใช่ เราจะได้หายไวนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเองเป็นแล้วไม่ยอมไปเอายานะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่ยอมรักษาตามอาการเนี่ย มันจะทำให้เราหายช้าเชื้อก็จะลงปอดได้
ค่ะ แล้วก็ ใช่มีสิทธิ์ลงปอดสูงมากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ น้องธันวาเกือบแล้วใช่ไหมลูก
คิดถึงมากเลยคิดถึงพี่ใหม่พี่วุ้นพี่ลิงมากๆเลยค่ะ
อีกนิดเดียว ใช
ทุกคน่ อยากกลับไปถ่ายคลิปแล้ว
ใช่ ตอนนี้นะคะ ทุกคน พี่ใหม่ก็เป็นโควิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแยกกับเราอยู่นะคะ ไปอยู่กับบ้านแม่หนึ่งนะคะ แม่หนึ่งก็เป็นโควิดเหมือนกัน เราก็เลยแยกกันอยู่ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพอหายแล้วแม่เก๋ก็จะให้เขามาพ่นเชื้อฆ่าเชื้อให้ แล้วก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย